สลับมาดูข่าวดีกันหน่อยนะคะ เป็นข่าวที่น่ายินดีสำหรับแผนการปลดล็อกโควิด สิบเก้า ให้เป็นโรคประจำถิ่นค่ะ ล่าสุดมหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้ร่วมกับทางบริษัทมิสซิลลี่จำกัดนะคะ เปิดตัวสเปรย์ฟ้าทลายโจรสู้ภัยโควิดนะคะ สเปรย์นี้เนี่ยนะคะเป็นผลงานวิจัยและคิดค้นขึ้นสำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกค่ะ
อืม
ท่ามกลางความสนใจจากบรรดานักวิชาการ รวมไปถึงนักศึกษาค่ะเข้าร่วมชมผลงานจำนวนมากเลยค่ะ โดยนายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นเปิดเผยว่า ทางฝ่ายวิจัยและบัณฑิตศึกษาได้ทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับสารเอนโดรกราโฟไลท์ที่มีอยู่ในฟ้าทลายโจร จนล่าสุดเนี่ยประสบความสำเร็จในการคิดค้นแนวทางการนำสารเอนโดรกราโฟไลท์มาใช้ให้เกิดประโยชน์กับร่างกายอย่างมีประสิทธิภาพ ในรูปแบบของนาโนอิมัลชันนะคะ ได้เป็นครั้งแรกของโลกเลยค่ะ ด้านนายมนชัยดวงจินดารองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและบัณฑิตศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นได้เปิดเผยเพิ่มเติมนะคะ ว่าทางคณะวิจัยได้ทำการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์เอนโดรกาโฟไลท์บริสุทธิ์ด้วยเทคโนโลยีนาโนอิมัลชันซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการดูดซึมมากขึ้นอีกหลายเท่าตัว ทำให้ใช้ปริมาณเพียงเล็กน้อยแต่ว่ามีประสิทธิภาพในการทำงานระดับสูงค่ะช่วยลดความเสี่ยงของการรับประทานสมุนไพรในรูปแบบปกติ มากเกินขนาดหรือว่ารับประทานโอเวอร์โดสนะคะ ปัจจุบันนี้กระบวนการผลิตดังกล่าวได้ข้อสรุปแล้วก็มีการต่อยอดเชิงพาณิชย์ในรูปแบบของสเปรย์พ่นช่องปากและลำคอ ขนาด สิบ มิลลิลิตร และ ยี่สิบ มิลลิลิตร ตอนนี้ก็มีการออกแบบผลิตภัณฑ์ตัวอย่างวางจำหน่ายแล้วที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะแล้วก็ที่ร้านขายยาในความรับผิดชอบของทางมหาวิทยาลัย แล้วก็จะมีการต่อยอดเชิงพาณิชย์ไปในกลุ่มร้านขายยา คาดว่าจะสามารถจำหน่ายได้ในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้ โดยเป็นยาสามัญประจำบ้านที่เหมาะต่อการใช้งานเพื่อเฝ้าระวัง แล้วก็สามารถใช้ได้ในทุกเพศทุกวัย ฉีดพ่นได้ทุกเวลาอีกด้วยค่ะ
ค่ะก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะคะต้องบอกว่าคนไทยก็เก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกันนี่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ผสมผสานกับกระบวนการวิทยาศาสตร์ที่
อืม ค่ะ
คัดสรรออกมาเป็นผลิตภัณฑ์สเปรย์ฟ้าทลายโจรสู้ภัยโควิด
ใช่
สิบเก้า นะคะ ก็เป็นการวิจัยแล้วก็คิดค้นสำเร็จเป็นครั้งแรกของโลกเลยค่ะ
ค่ะ